ติดตามฝากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ด้วยนะครับ ภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จัดสร้างโดยบริษัทไอยราแอนิเมชันแอนด์สตูดิโอนะครับ เร็วๆนี้นะครับ เปิดกล้องวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะฮะ แล้วก็น่าจะได้ฉายตอนประมาณสิ้นปีนี้นะครับ ใกล้ๆสิ้นปีนะฮะ ฝากด้วยนะครับผม ไอ้ใจจะอยู่ในใจคนไทยทั้งประเทศนะครับนะฮะ
พี่จ๊อบทำนิดนึงแล้วพี่จ๊อบเออคือมาร่วมงานนี่คือเป็นผู้อำนวยการสร้างด้วยหรือว่านักแสดง
ครับ ผมเป็นนักแสดงครับ ผมเป็นนักแสดงนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เอ่อจะมีนักแสดงที่ไม่ได้มาในวันนี้อีกหลากหลายนะครับ ก็คิดว่าปลายเดือนนี้จะเริ่มถ่ายทำแล้วก็หลังจากที่ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยน่าจะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามชม ตอนนี้ก็ตามความเคลื่อนไหวจากการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่ได้จากเพจ เพจภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่
เพจภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ
ครับ
ติดตามเข้าเข้าไปที่ใน Facebook และพิมพ์คำว่าภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะฮะ ไปกดติดตามนะครับ แล้วก็เราจะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของภาพยนตร์อยู่ในนั้นนะฮะผมนะครับ
เบื้องหลังการถ่ายทำต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้
ต่างๆเลยครับครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ ก็จะจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ เราหยิบแค่ part หนึ่งของตำนานไอ้ไข่มาเล่านะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาเรื่องราวของไอ้ไข่ทั้งหมดเพราะถ้าเกิดทำเป็นเรื่องราวไอ้ไข่ต้องทำเป็นซีรีส์นะครับผมหรือทำเป็นแต่ของเรา
แต่ภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการอนุญาตจาก
จากท่านแว่นนะครับ เราได้รับนี่นี่คนนี้คนนี้ได้ลายเซ็นท่านแว่นมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยลิขสิทธิ์การถ่ายทำภาพยนตร์จะเป็นเนื้อหาที่เรานำเสนอ แล้วก็เป็นมุมมองที่ทางบริษัทไอยรากับท่านแว่นเนี่ยมองเห็นว่าเราหยิบมุมเนี้ยมานำเสนอในในในรูปแบบแบบนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยว่า part ที่เรานำเสนอเนี่ยจะสนุกน่าติดตามแค่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับพี่เก่งครับ
ครับผม ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมเป็นหนึ่งในนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ก็อย่างที่บอกมุมมองของเรานะครับผมกับท่านผู้กำกับแล้วก็ทีมงานแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือท่านแว่นท่านเจ้าอาวาสวัดไอ้ไข่นะครับผมก็นำเสนอออกมาเป็นมุมมองของพวกเรานะครับผมอย่างที่บอกเรื่องราวต่างๆ มันมีหลายแง่มุม มีเราไม่ได้บอกว่าของใครผิดของใครถูก แต่แค่มุมมองของท่านผู้กำกับและของพวกเรานำเสนอออกไป อยากให้ติดตามแล้วก็รอชมกัน เพราะพวกเราทำเต็มที่แน่นอน เพราะว่าพวกเรามาด้วยความรักความศรัทธาในตัวไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับผม